สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎเดือนกันยายน สำหรับเดือนกันยายนนี้ ดาวใหญ่ที่โคจรในจักรราศี ดาวเสาร์มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรดาวราหูเป็นดาวอุดมเกณฑ์อีกทั้งดาวพฤหัสและดาวมฤตยูโคจรสถิตภพลาภะสำหรับดาวอาทิตย์โคจรสถิตภพกดุมภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรซึ่งส่งผลดีทั้งด้านการเงินด้านการงานด้านโชคลาภและด้านคู่ครองความรักให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก ทำให้ด้านตัวตนและจิตใจของเจ้าชะตาอยู่ในสภาวะที่มีความเบิกบานร่าเริงแจ่มใส และมีความสุขจากผลประโยชน์และรายได้ที่ได้รับไปจนตลอดทั้งเดือน สำหรับอุปสรรคและปัญหาพอมีอยู่บ้างแต่ก็เป็นเรื่องเล็กน้อยไม่ใหญ่โตมากนัก สำหรับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีจะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรต่อเจ้าชะตา รับฟังได้ดังคำพยากรณ์ต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎคือดาวอาทิตย์ ระยะวันที่1ถึงวันที่17กันยายนโคจรสถิตภพกดุมภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรส่งผลให้ด้านการเงินช่วงนี้จะเจริญมั่นคงถาวรเป็นอย่างมาก ช่วงนี้จะมีการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์กับคนหมู่มากด้านธุรกิจการเงินในที่ที่ห่างไกลและจะประสบผลสำเร็จสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการเงินที่มาจากด้านนี้เป็นอย่างมากอีกทั้งช่วงนี้เจ้าชะตาจะมีเครดิตและบารมีด้านการเงินดีเป็นที่นิยมเชื่อถือของผู้คนทั่วไป โดยเฉพาะในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศส่งผลให้ธุรกิจด้านการเงินดำเนินไปอย่างราบรื่น สำหรับข้อเสียด้านการเงินก็พอมีอยู่บ้าง ช่วงนี้ธุรกิจการเงินที่เกี่ยวกับด้านการต่างประเทศอาจมีปัญหาข้อขัดแย้งเกิดขึ้น ซึ่งก็อาจส่งผลเสียหายให้ไม่มากนัก ดังนั้นเจ้าชะตาควรสนใจปัญหาด้านการเงินในด้านนี้ไว้ให้มากๆปัญหาข้อขัดแย้งต่างๆก็จะผ่านไปได้ด้วยดี ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวอาทิตย์ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพกดุมภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพุธที่เป็นทั้งเจ้าเรือนสหัชชะและเจ้าเรือนวินาศเป็นคู่ประชาสัมพันธ์ และดาวอาทิตย์ดาวแห่งการเงินโยกกับดาวอังคารเจ้าเรือนกัมมะเป็นคู่ศัตรูคู่ขยัน และดาวอาทิตย์เล็งดาวเสาร์เจ้าเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนมรณะเป็นคู่ธาตุไฟคู่เสริมอำนาจอีกทั้งดาวอาทิตย์ดาวแห่งการเงินตรีโกณกับดาวเกตที่ภพอริเป็นคู่เสริมวาสนาบารมีจึงส่งผลดีด้านการเงินดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่ 17 กันยายนดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีกันสถิตภพสหัชชะอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพุธเจ้าเรือนวินาศที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรส่งผลให้ช่วงนี้การติดต่อเจรจาคบหาสมาคมด้านธุรกิจการงานในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นเป็นอย่างมากสร้างผลประโยชน์และรายได้ด้านการเงินให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างสูง สำหรับช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินเป็นเงินก้อนใหญ่ที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะอาคารร้านค้าและรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านการขนส่งทุกชนิด อีกทั้งช่วงนี้ศัตรูคู่แข่งในธุรกิจต่างๆจะกลับกลายมาเป็นมิตรอำนวยผลประโยชน์ด้านการเงินให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่อง ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวอาทิตย์ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพสหัชชะ อยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพุธเจ้าเรือนสหัชชะและเจ้าเรือนวินาศที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเป็นคู่ประชาสัมพันธ์ และดาวอาทิตย์อยู่ร่วมเรือนดาวอังคารที่เป็นทั้งเจ้าเรือนปุตตะและเจ้าเรือนกัมมะเป็นคู่ศัตรูคู่ขยันและดาวอาทิตย์จตุโกณกับดาวพฤหัสเจ้าเรือนอลิและเจ้าเรือนสุภะที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรเป็นคู่มิตร อีกทั้งดาวอาทิตย์เล็งดาวราหูเป็นคู่เสื่อมเกียรติคู่รอบรู้จึงส่งผลดีด้านการเงินดังกล่าวไว้เบื้องต้น สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎตลอดเดือนกันยายนนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงานดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎคือดาวอังคาร ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนโคจรสถิตภพวินาศ ระยะวันที่1ถึงวันที่19กันยายนช่วงนี้ดาวพุธเจ้าเรือนวินาศโคจรสถิตภพกดุมภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคส่งผลให้ช่วงนี้การทำงานในที่ที่ห่างไกลขึ้นมากกว่าเดิมเช่นในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างสูงอีกทั้งช่วงนี้จะมีงานที่เกี่ยวกับด้านการทำงานลับๆเช่นทำงานในห้องแลบห้องทดลองทำงานเกี่ยวกับศาสตร์ลึกลับเช่นโหราศาสตร์การพยากรณ์ดวงชะตา งานที่เกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายทุบทำลายเช่นทุบสะพานหรือทุบตึกทุบทำลายและสร้างขึ้นมาใหม่หรือเก็บเอางานที่ผู้อื่นทำเสียหายแล้วมาทำต่อ และการไปทำงานยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศรวมทั้งการทำงานที่เกี่ยวกับด้านการขนส่งทุกชนิด สำหรับธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินโดยตรงช่วงนี้จะมีการติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์กับคนหมู่มากสร้างสถานะด้านการงานให้ดีขึ้น สร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการเงินให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก สำหรับความเสียหายด้านการงานควรระมัดระวังเป็นพิเศษอาจจะต้องเสียหายเสียตำแหน่งการงานอันเนื่องมาจากศัตรูลับๆหรืออาจจะต้องตกงานว่างงานเปลี่ยนอาชีพการงานดังนั้นช่วงนี้ควรระมัดระวังด้านการงานให้รอบคอบเป็นพิเศษ ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวอังคารดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพวินาศโยกกับดาวพุธเจ้าเรือนวินาศที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคเป็นคู่วาทะคู่วิชาการ และดาวอังคารโยกกับดาวอาทิตย์เจ้าเรือนกดุมภะ ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเป็นคู่ศัตรูคู่ขยัน และดาวอังคารตรีโกณกับดาวเสาร์เจ้าเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนมรณะเป็นคู่ทรหดอดทนคู่ทุกข์คู่ยากอีกทั้งดาวอังคารเล็งดาวเกตเป็นคู่เสริมพลังคู่มานะอดทนจึงส่งผลดีและผลเสียด้านการงานดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่ 19 กันยายนดาวพุธยกเข้าสู่ราศีกันมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรและวันที่ 21 กันยายนดาวศุกร์ยกเข้าสู่ราศีตุล มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรอีกเช่นกันส่งผลให้ช่วงนี้ด้านการงานจะเจริญรุ่งเรืองมั่นคงถาวรขึ้นมากกว่าเดิม สำหรับช่วงนี้ด้านธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อเจรจาคบหาสมาคมหรืองานที่เกี่ยวข้องกับด้านประชาสัมพันธ์กับคนหมู่มากก็ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่อง ช่วงนี้ไม่ว่าจะลงทุนทำธุรกิจการงานด้านใด ก็มักจะประสบผลสำเร็จในอาชีพการงานดังหวัง อีกทั้งช่วงนี้จะมีงานเข้ามาให้ทำเป็นงานใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ อาคารร้านค้า และงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการขนส่งทุกชนิด สร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการงานให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากสำหรับธุรกิจด้านการค้าขายช่วงนี้ถ้าได้ริเริ่มขยับขยายไปในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จด้านการค้าขายเป็นอย่างสูง สำหรับผู้ที่ทำงานประจำช่วงนี้มีโอกาสจะได้รับหน้าที่ให้ไปทำธุรกิจด้านการงานยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ สำหรับนิสิตนักศึกษาช่วงนี้ด้านการศึกษาจะดีขึ้นเป็นอย่างมากกว่าช่วงต้นเดือน ช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายคณะการศึกษาหรืออาจจะได้ไปศึกษาต่อยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศสำหรับผู้ที่ตกงานว่างงานกำลังหางานทำช่วงนี้มีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะได้งานที่ดีทำดังหวัง สำหรับธุรกิจการงานที่ดีที่สุดในช่วงนี้คือการทำงานในบริษัทของชาวต่างชาติหรืองานที่เกี่ยวข้องกับด้านการต่างประเทศมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จต่อไปในภายภาคหน้าที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวอังคารดาวแห่งการงานอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอาทิตย์เป็นคู่ศัตรูคู่ขยัน และดาวอังคารยังอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพุธที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรดาวมหาอุด เป็นคู่วาทะคู่วิชาการอีกทั้งดาวอังคารยังตรีโกณกับดาวศุกร์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเป็นคู่มิตรและจตุโกณกับดาวราหูเป็นคู่ธาตุลมอีกทั้งยังตรีโกณกับดาวเสาร์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเป็นคู่ทรหดอดทนจึงส่งผลดีด้านการงานดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับด้านการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎตลอดเดือนกันยายนนี้ระยะครึ่งเดือนแรกวันที่1ถึงวันที่19ด้านการงานไม่สู้ดีนักแต่พอเอาตัวรอดได้หลังวันที่19ไปจนตลอดทั้งเดือนด้านการงานจะดีขึ้นเป็นอย่างมาก สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎตลอดเดือนกันยายนนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรักดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีกรกฎคือดาวเสาร์ ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนโคจรสถิตภพมรณะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรสำหรับดาวศุกร์ดาวแห่งความรักอีกหนึ่งดวงระยะวันที่1ถึงวันที่21กันยายนโคจรสถิตภพสหัชชะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิดส่งผลให้ด้านความรักของคนโสดช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยจะดีนักดังนั้นช่วงนี้อดใจรอไว้ก่อนจะเป็นการดีครับ สำหรับคนโสดที่ยังไม่มีคู่ครองคนรักระยะวันที่ 21 กันยายนไปจนตลอดทั้งเดือน ช่วงนี้ดาวศุกร์โคจรสถิตภพพันธุและภพลาภะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรส่งผลให้คนโสดในช่วงนี้โอกาสที่จะได้พบรักมีมากเป็นอย่างสูง ผู้ที่ได้พบอาจจะเป็นญาติพี่น้องห่างๆหรืออาจจะเป็นคนที่ร่ำรวยมั่งคั่งซึ่งมีฐานะแตกต่างกันเป็นอย่างมากอีกทั้งยังคอยช่วยเหลือในทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอย่างดี และมักจะเป็นผู้นำโชคลาภมาให้อยู่อย่างตลอด แต่งงานแล้วจึงจะตั้งตัวได้และจะใช้ชีวิตรักอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขไปจนแก่จนเฒ่า สำหรับข้อเสียก็พอมีอยู่บ้างช่วงนี้การได้พบเจอใครสักคนที่คิดจะนำมาเป็นคู่ร่วมชีวิตควรพิจารณาดูให้ถี่ถ้วนว่าเป็นม่ายมีลูกติดหรือไม่ ทั้งนี้เพราะภพราภะเป็นภพปุตตะของภพปัตตนิ สำหรับผู้ที่เป็นคู่แท้มักจะนำสิ่งดีๆมาให้แก่เจ้าชะตาโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆจากเจ้าชะตาทั้งสิ้นสำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนช่วงนี้ดาวเสาร์ดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตภพมรณะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรช่วงนี้เจ้าชะตาจะได้พบกับความรักที่สดชื่นยืนยาวและนับว่าเป็นผู้โชคดีด้านความรักเป็นอย่างมากสำหรับช่วงนี้เจ้าชะตาและคู่ครองคนรักมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะได้ทำงานร่วมกันเป็นงานที่เกี่ยวกับการเดินทางไปยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศและจะประสบผลสำเร็จด้านการงานเป็นอย่างดีสร้างรายได้และผลประโยชน์ไว้เพื่ออนาคตในการใช้ชีวิตคู่เป็นอย่างสูงส่งผลให้ด้านความรักดำเนินชีวิตรักอย่างสดใสหวานชื่นและปรองดองกันเป็นอย่างดีสรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีกรกฎ ตลอดเดือนกันยายนนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีกรกฎคือดาวศุกร์ ระยะวันที่1ถึงวันที่21กันยายนโคจรสถิตภพสหัชชะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิจอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอังคารเจ้าเรือนกัมมะและเจ้าเรือนอุตตะเป็นคู่มิตรสำหรับช่วงต้นเดือนนี้สภาวะด้านโชคลาภยังจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยจะดีนักสำหรับช่วงนี้จะมีโชคลาภที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ และโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศมักจะมีเกิดขึ้นอยู่อย่างเสมอๆ สำหรับโชคลาภที่มาจากด้านการงานในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศก็มักจะมีอยู่อย่างบ่อยครั้ง ช่วงนี้มิตรสหายมักจะนำโชคลาภด้านการเงินมาให้อยู่อย่างเสมอๆสำหรับช่วงต้นเดือนนี้โชคลาภด้านการเงินและโชคลาภในต่างถิ่นต่างแดนก็มักจะมีเกิดขึ้นแต่ก็เป็นโชคลาภที่ไม่ใหญ่นัก สำหรับโชคลาภที่ได้มาอย่างไม่คาดฝันก็อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวศุกร์ดาวแห่งโชคลาภมีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิจซึ่งอยู่ในสภาวะที่ตกต่ำเป็นอย่างมาก และดาวศุกร์อยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอังคารที่เป็นทั้งเจ้าเรือนกัมมะและเจ้าเรือนปุตตะเป็นคู่มิตร อีกทั้งดาวศุกร์ยังตรีโกณกับดาวพฤหัสเจ้าเรือนสุภะและเจ้าเรือนอริ ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรเป็นคู่โชคคู่ทรัพย์และดาวศุกร์เล็งดาวราหูเป็นคู่โชคลาภไม่คาดฝันอีกทั้งยังโยกลัคนาจึงส่งผลดีด้านโชคลาภดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่ 21 กันยายนดาวศุกร์ดาวแห่งโชคลาภยกเข้าสู่ราศีตุลสถิตภพพันธุมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรส่งผลให้ช่วงนี้โชคใหญ่มักจะมีเกิดขึ้นอยู่อย่างเสมอๆช่วงนี้จะมีโชคใหญ่ที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะอาคารร้านค้าและโชคลาภที่มาจากด้านการขนส่งทุกชนิด สำหรับช่วงนี้จะมีโชคใหญ่โดยคู่ครองคนรักหุ้นส่วนและเพศตรงข้ามนำมาให้ อีกทั้งช่วงนี้ศัตรูคู่แข่งในธุรกิจต่างๆจะกลับกลายมาเป็นมิตรส่งผลให้มีโอกาสได้เกิดโชคลาภอยู่อย่างเสมอๆสรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีกรกฎตลอดเดือนกรกฎาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตา ทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎคือ ทิศประจำตัวตนคือทิศเหนือทิศแห่งการเงินคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนบนทิศแห่งการงานคือทิศตะวันออกทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศตะวันออกเฉียงใต้แถบจันทบุรีทิศแห่งโชคลาภคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่อนมาทางทิศตะวันออกสำหรับการคำนวณหาทิศให้ใช้ที่อยู่ในปัจจุบันเป็นศูนย์กลางและคำนวณหาทิศสิริมงคลดังกล่าวไว้เบื้องต้นสำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวันเช่นจะเดินทางไปท่องเที่ยวไปทางทิศที่ดีไปประกอบธุรกิจด้านต่างๆไปทางทิศสิริมงคล หันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคล เดินทางออกจากบ้านไปทางทิศที่ดีซื้อบ้านใหม่เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคลจอดรถหันหัวรถไปในทิศทางที่ดีโต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจเลือกเก้าอี้นั่งในทิศที่ดีทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีกรกฎครับ สำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎคือ เลข2เลขประจำตัวตน เลข1เลขแห่งการเงิน เลข3เลขแห่งการงานเลข6เลขแห่งโชคลาภเลข5เลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองสำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้สำหรับการสร้างเสริมดวงชะตาให้เกิดสิริมงคล แก่การดำเนินชีวิตประจำวันใช้ในการสวดมนต์กี่จบปักธูปบูชาพระกี่ดอกใช้กับเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบัตร ATM และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องให้มีตัวเลขเหล่านี้ปะปนไว้บ้าง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ เลข3เลขแห่งการงานปักธูป8ดอกบูชาพระพุทธรูปปางไสยญาติเลข1เลขแห่งการเงินปักธูป6ดอกบูชาพระพุทธรูปปางถวายเลข5เลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองปักธูป19ดอกบูชาพระพุทธรูปปางสมาธิเลข6เลขแห่งโชคลาภปักธูป21ดอกบูชาพระพุทธรูปปางรำพึงจะอธิษฐานขอพรสิ่งใดตามความประสงค์จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลกจงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกๆท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้านคิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวังรอดพ้นพยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวงมีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับโชคดีตลอดปีนี้ครับสวัสดีครับ